สวัสดีครับผมออฟจากช่องผู้พิชิตอุปสรรคนะครับวันนี้เรามาเจอกันในคลิป EP ที่ 76 นะครับสำหรับพี่ๆน้องๆคนไหนที่เข้ามาดูและมาฟังกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับทุกคน เลิกพนันกันได้บ้างไหม บางคนก็แสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องนะครับ บอกว่าหวนกลับไปเล่นไหม เสียดายเงินมากไม่น่าเลย นั่นแหละครับ ถ้าเราห้ามใจไม่อยู่ห้ามพฤติกรรมของเราไม่อยู่ยังไงเราก็เข้าไปเล่น แล้วเล่นไปมันก็เกิดความมันนะครับ อย่างสล็อตเนี่ยเจอแสงสีเสียง เติมไป300บวกมา500แล้วไม่หยุด ซื้อฟีเจอร์ต่างๆเข้ารางวัลเมกะซุปเปอร์เมกะ มันเกินไปสุดท้ายก็เหลือ0 บาทไม่ยอมก็เติมเงิน ไปเล่นจนหมดนะครับ บาคาร่าก็เหมือนกัน ตอนที่ได้7หลัง8หลังหรือ9หลังนี่ไม่ยอมหยุดหรอก ก็อยากจะตอดนิดตอดหน่อย บางคนได้กำไรมา800แล้วแต่อยากจะถอนที่850หรือ900โลภมากแล้วก็ลาภหายสุดท้ายก็หมดนะครับ มันเป็นอย่างนี้จริงๆการพนันน่ะ มีหลายคนเนี่ยพยายามตั้งคำถามให้กับตัวเองว่าเอ๊ะพี่ออฟทำไมผมถึงเลิกพนันไม่ได้ ผมพยายามอยู่หลายครั้งแล้วที่จริงพวกเราเลิกได้กันทุกคนแหละแต่มันเกิดจากความโลภของเรา อันนี้ผมก็ไม่ว่าทุกคนหรอก ผมเองก็มีความโลภในครั้งก่อน มีเงินอยู่100 บาทแลกเหรียญ5ได้20เหรียญ ผมไปหยอดตู้สล็อตเนี่ยผมได้มา 15,000 นะครับ เนี่ยช่วงประมาณเดือนตุลาพฤศจิกานี่แหละ แต่เพราะความมัน ไม่ยอมหยุดนะครับ สุดท้ายก็เหลืออยู่ประมาณ75 บาท ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เศร้าหมาหงอยเลย ถึงผมบอกกับทุกคนเสมอว่าถ้าเล่นไปนานๆเนี่ยยังไงก็หมด บางคนนะครับเล่นได้แล้วถอนเลย มันก็ดีนะครับยิ่งถ้าเอาเงินไปซื้อข้าวกิน ไปซื้อเบียร์หรือซื้อบุหรี่ดูดเนี่ยมันก็มีความหมาย เปลี่ยนจากเงินร้อนให้เป็นเงินเย็น ผมเชื่อว่าพวกเราทุกคนน่ะได้ฟังคลิปทุกวันน่ะ คงจะได้อะไรมากนะครับ ไม่มากก็อย่าน้อยนะครับ ให้มันพอดีพอดีให้มันซึมซับ ไปในหัวของพวกเราบ้าง แล้ววันนี้ผมก็มีโอกาสได้ไปหาอาจารย์ก็คือไปทำงานกับอาจารย์นั่นแหละ ก็ได้เห็นคนที่ติดพนันนะครับ มีตั้งแต่อายุ19ปีจนถึง47ปีนะครับ วันนี้มีอยู่ทั้งหมด12เคส แต่ภายใน12เคสเนี่ย เป็นการโดนแบบ น้ำซึมบ่อทราย ค่อยๆโดนนะครับ แล้วหมอก็ได้ ทวนสอบพฤติกรรม ในบางเคสก็หนักหน่อยแล้วก็ให้ยาภาวะลดความเครียดไปทานนะครับ แต่มันมีเคสหนึ่ง เป็นน้องผู้หญิงนะครับ ซึ่งน้องเขามากับแฟนเขา เขาไม่ได้ติดพนันนะครับทุกคน แต่เขาทำธุรกิจ วงเล็บตอนนี้ขาดทุนนะครับ ชักหน้าไม่ถึงหลังแล้ว เป็นหนี้เป็นสินเขาไม่เยอะหรอกก็แค่18,600,000 บาท คือเขาขายของในห้างแล้วก็มีอยู่หลายสาขา ขอไม่เอ่ยชื่อห้างนะครับในครั้งก่อนนะโอเค คือสองผัวเมียคู่นี้ ขายของได้กำไรวันละ 40,000 ถึง 50,000 บาท ยอดแต่ละสาขาเนี่ยไม่ตกเลย ได้กำไรทุกสาขา แล้วก็มีเงินจ่ายแบงค์แล้วก็จ่ายลูกน้อง พอมีเงินเยอะก็พากันไปเที่ยวฝรั่งเศสสิงคโปร์หรืออิตาลี ตามที่น้องพูดให้อาจารย์ผมฟังนะครับ พอเข้าปี 2566 เศรษฐกิจเริ่มแย่นะครับ ออนไลน์ก็เริ่มเข้ามามีบทบาทมากขึ้นแล้ว ทุกคนก็จะสั่งของในโทรศัพท์มือถือ มันตรงรุ่นตรงสเปค แล้วก็ราคาถูก แถมยังมีบริการเก็บเงินปลายทางอีก ก็คือให้ลูกค้าเห็นของก่อนถ้าไม่ชอบใจก็ ตีกลับคืนนะครับ ง่ายมาก ทีนี้มันก็กระทบไปถึงห้างของน้อง จากปกติเนี่ยวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย ขายได้วันละ 4-5 หมื่น ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ 4-5 พัน หายไปเยอะมาก บางสาขานะครับขาดทุน ขายได้ไม่ถึงพันก็มี ตามที่น้องเล่าให้อาจารย์ผมฟังนะครับ แล้วอาจารย์ผมก็ถามน้องว่าณตอนนี้ เราแก้ไขปัญหาตัวเองอย่างไร น้องก็บอกว่าตอนนี้ หนูกับแฟนเป็นหนี้เขาเยอะมาก เฉพาะธนาคารก็10 ล้านกว่าแล้ว นี่ยังไม่รวมเงินที่ไปยืมคนอื่นมาอีกนะครับมีดอกร้อยละ 10และร้อยละ 20เต็มไปหมดเลย ไหนจะค่าเช่าห้างอีกอ่ะ เดือนละ 60,000 กว่า4 สาขาตีตัวเลขกลมๆก็คือเกือบ 300,000 ลูกน้องอีก สาขาละ4 คน แล้วเงินเดือนแต่ละคนก็ไม่เท่ากันคนอยู่นานก็ได้เยอะหน่อย แล้วก็พวกน้องๆที่เข้าใหม่อีก อย่างน้อยก็ค่าแรงขั้นต่ำอ่ะ ผมตีให้ประมาณนี้ มันเข้าเนื้อนะครับ เข้ามาจะเป็นปีแล้ว ตามที่น้องกับแฟนเล่าให้อาจารย์ผมฟังณตอนนี้ก็คือกำลังจะล้มละลายนะครับ ต้องปล่อยให้ธนาคารฟ้องคือเครียดเรื่องหนี้สินในแต่ละวันนะครับ อาการก็เหมือนคนที่หมดจากพนันใหม่ๆนั่นแหละ โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับตามที่ น้องทั้งสองคนน่ะเล่าให้อาจารย์ผมฟัง ที่ผมหยิบเรื่องราวของน้อง มาเล่าให้ทุกคนฟังเพราะอะไร เพราะมีอยู่หลายคนนะครับ ไลน์มาหาผมพี่ออฟหนูเป็นหนี้เขาอยู่ 200,000 300,000 บางคนก็แค่ 50,000 เอง หาทางออกไม่ได้ เครียด บางคนไม่อยากมีชีวิตอยู่เลย ให้ทุกคนดูสองผัวเมียคู่นี้นะครับ เป็นหนี้ธนาคาร18 ล้านกว่า ถ้าเป็นคุณน่ะคุณจะหาทางออกยังไง คิดได้ไหม แก้ไขปัญหาได้หรือเปล่า แน่นอนคุณต้องเครียดแน่นอน แต่ผมคิดว่า สิ่งที่พวกเราเผชิญอยู่ณปัจจุบันนี้ ไม่หนักเท่าเขานะครับ พยายามเปรียบเทียบ ฟังแล้วเตือนสติตัวเอง ยังมีคนที่ลำบากกว่าเราผมย้ำเตือนเสมอ แต่พวกเราจะชอบเอาตัวเองน่ะไปเป็นบรรทัดฐาน คือเอาให้หนักเลยแล้วก็พร้อมที่จะซ้ำเติมตัวเอง ทุกปัญหามีทางออกทุกปัญหามีทางแก้มันอยู่ที่ตัวเรา ยิ่งถ้าคนเล่นพนันนะครับ อย่าหวังอะไรลมๆแล้งๆ เรามีเงินในบัญชี500เราก็ ใช้แค่นั้นนะครับ อยากซื้อโอเลี้ยงอยากซื้อโอวัลติน ก็เอาเงิน500ไปซื้อกิน อย่าอยากเป็นนักลงทุน เติมเงินเข้าไป หวังจะเอา100 200ก็พอขำๆอย่างที่ผมบอกเลย ถ้ามันได้เข้าไปเล่นน่ะมันจะมัน ทุกคนรู้จักความมันไหม เสียง scatter ฟิวฟิวฟิว แม่งไม่มาสักที กูหมด500แล้วนะ เดี๋ยวมึงต้องเจอกูตาต่อไปแน่นอน ก็เพราะตาแรกไปหมดแล้วไง แล้วเติมไปไม่รู้กี่ตา10 ตาก็ 5,000 เงินมีอยู่ในบัญชี 10,000 บอกว่าจะพอแล้ว หมดครึ่งหนึ่งไปแล้ว แบ่งไปแบ่งมาคิดไปคิดมาคิดแบบนักปราชญ์ คิดแบบศรีธนญชัย สุดท้ายก็เหลือ0 บาท แล้วก็มานั่งเครียดเสียใจมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ เจออะไรอยากได้ ซื้อเลย ยิ่งจะเป็นของกินเอามากินก่อนลงท้องก่อน นี่คืออิ่ม แล้วก็ไปที่อื่น ไปทำกิจกรรม ไปสร้างเสริมทักษะให้กับตัวเอง คิดเสมอว่าพี่ออฟเคยสอนผม เล่นพนันเนี่ยผมอาจจะได้มัน10 ล้านในวันเดียวผมซื้อบ้านซื้อรถ ซื้อแหวนใส่ ซื้อทองให้แฟน ซื้อให้หมดไปเลย10 ล้าน แต่พอวันหนึ่งโดนมันกินขายแม่งทุกอย่างเลย ที่ได้มา นั่นคือภาพจำที่มันจำได้ไม่นาน แต่เราก็ยังอยากจินตนาการให้ภาพจำเหล่านี้มันอยู่กับเรานานๆ ก็ไม่ยอมเวลามีเงินก็เติมไปเล่นใหม่ บัญชีตัวเองเคยมี1 ล้านแต่ณตอนนี้เหลือ0 บาทรับไม่ได้ แม้แต่เงินกินข้าวยังเติมไปเล่นเลยบางคน แล้วก็หมดนะครับหมดแล้วก็เสียใจ ถ้าเราไม่เลิกเราก็จะเจออาการอย่างนี้แหละวนกลับไปวนกลับมา ผ่านไปปีแล้วปีเล่า ก็เหมือนเดิม คนที่เขามาทำงานหลังเราเนี่ยเขามีบ้านมีรถจนเขากลับไปอยู่บ้านแล้ว เรายังเดินล้วงกระเป๋า เตะฝุ่น วิจัยสล็อตวิจัยบาคาร่าอยู่งั้นแหละ ก็ไม่เห็นจะมีบ้านมีรถเหมือนเขาเลย โดยรวมต้องจบด้วยคำว่าหมดกันทุกๆคนนะครับโอเคครับผมขอฝากทุกคนด้วยนะครับ ฟังคลิปไปเยอะแล้วก็เตือนสติตัวเองนะครับเพราะว่าการพนัน มันไม่เคยทำให้ชีวิตใครดีขึ้นนะครับมีแต่แย่ลงจมลง แล้วก็ทำให้เราไม่เหลืออะไรนะครับผม สุดท้ายก็ต้องได้อยู่คนเดียวนี่คือจุดสูงสุดของการหมดจากพนันแล้วนะครับ ผมต้องลาทุกคนไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับ อย่าเพิ่งหนีกันไปไหนนะครับฟังเรื่องราวต่อไปนี้ก่อน โดยเมื่อเย็นนะครับมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งไลน์มาหาผม เอ่ยชื่อเลยได้ชื่อน้องส้ม ไลน์มาถามผมว่าพี่ออฟว่างไหม หนูอยากคุยกับพี่หนูช้ำใจมาก หนูเสียใจ ในตอนนั้นผมก็มีเวลาประมาณ20 นาทีเพราะว่าในช่วงเย็นผมต้องไปส่งของให้เภสัช แล้วผมก็ได้คุยกับส้มนะครับ ส้มหวนพนันนะครับ ผมให้ทุกคนทาย ว่าน้องส้มเนี่ยหมดเท่าไหร่ บางคนก็บอกว่า100,000พี่ออฟ ไม่ถูก บางคนก็บอกว่า1,000,000เลย ไม่ถูกครับ 10,000ก็ไม่ถูก500ก็ไม่ถูก บางคนก็บอกว่าพี่ออฟบ้าไปแล้ว แล้วน้องจะเสียใจทำไม แล้วน้องต้องมาเครียดทำไม ทุกคนอยากรู้คำตอบไหม ผมเองก็อยากรู้ในตอนนั้นไม่ต่างอะไรจากคุณหรอก ส้มเติมเงินไปเล่น200 บาท โดยพนันที่น้องเล่นก็คือสล็อตนะครับ ส้มปั่นเบทละ2 บาท แล้วมันก็เข้ามาเรื่อยๆ บวกมาประมาณ 2,000 บาท เยอะไหมครับ เยอะนะ แต่ส้มไม่ถอน ส้มรู้ว่า เงิน 2,000 บาทเนี่ย มันสามารถตามทุนได้เยอะเพราะตัวเองเป็นคนที่เล่นหนักอยู่แล้ว เลยกด เบทละ20 บาท ประมาณ10 ตา ไม่เสียหายนะครับ เพราะบวกอยู่ 2,000 แล้ว แล้วมันก็เข้านะครับ ได้รับรางวัล super mega มาอีกประมาณ 1,800 ทีนี้ยอดเงินใน user ของส้มมันก็เริ่มเยอะขึ้นในตอนนั้นเกือบ 4,000 ด้วยความใจใหญ่ จะเอากำไร แค่ 1,100ก็พอ วงเล็บ800นะครับทุนเอง200จัดเบทละ50เลย แล้วปรากฏว่ามันก็เข้านะครับตามที่ส้มเล่าให้ผมฟัง โอ้แม่เจ้าได้มา 63,000 บาทจากทุนแค่200ผมเห็นหลักฐานแล้วนะครับ เข้าตัวกินแพงๆทั้งนั้นเลย แล้วทีนี้ส้มก็ยังไม่ถอนนะครับทุกคน ส้มก็จัดอีกเบทละ200 300ไปเลย มีกำไรแน่ๆยังไงวันนี้ก็ได้ถอนหลักหมื่น แล้วมันก็แจกแตกดีมาก scatter ก็มาบ่อย ทุกคนครับ ได้กำไรมาอีก ฟังดีๆนะครับ มันแจก3 ครั้ง ครั้งละ 40,000 แล้วก็ 30,000 และไอ้รอบสุดท้ายนะครับได้เยอะเลย รวมแล้ว ส้มเติมเงินเข้าไป200ได้กำไรทั้งหมด 163,225 บาทอันนี้ผมจดไว้ในกระดาษนะครับ โอ้โหเห็นรางวัล super mega เยอะมากนะครับ ผมเองก็บอกว่าโอ้โหเล่นได้เยอะมาก แต่คุณรู้ไหม ส้มถอนครั้งแรก 45,000 บาท โดยเว็บที่น้องส้มเล่นน่ะ ถอนได้ครั้งละ 45,000 ไม่เกิน 5 ครั้งต่อวัน จังหวะถอนครั้งแรกช้ามากแล้วส้มก็ได้ไลน์ไปถามแอดมิน ว่าทำไมเงินยังไม่เข้า เหมือนพวกเราทุกคนไหม เวลาเงินเข้าช้าจะต้องถามใช่ไหม คำตอบที่ส้มได้รับก็คือ ธนาคาร มีการโอนบ่อย หรือเว็บนะโอนบ่อย โอนตามคิวนะครับ เขาก็บอกว่าคิวของน้องส้มอยู่ประมาณคนที่20ส้มเองก็อุ่นใจเพราะว่าส้มเล่นได้เยอะมากแสนกว่า ทุกคนฟังทางนี้ครับ ผ่านไปชั่วโมงหนึ่ง ไอยอดเงิน ใน user ของส้มที่มีประมาณ160,000เหลือ0 บาท ส้มตกใจมากแล้ว รีบไลน์ไปหาแอดมินปรากฏว่าโดนบล็อกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้โห เล่นได้ตั้งแสนกว่า จากทุนแค่200ยังถูกเขาโกงอีก ไม่ใช่ว่าผมไม่เคยนำเรื่องราวแบบนี้ลักษณะนี้มาพูดในช่องนะครับ ผมเคยเอามาพูด 2-3 คลิปแหละถ้าผมจำไม่ผิด แต่ FC เหล่านั้นเนี่ยเขาใช้ทุนเยอะ เติมหลักหมื่น 20,000ได้มาหลายแสน แต่ส้มเองนะครับฟลุกมากเลย แต่ผมก็ตั้งข้อสังเกตนะครับ โดยที่ผมเห็นหลักฐานของส้มเนี่ย อะไรมันจะแจกดีจัง scatter ก็มาแทบทุกรอบ ส้มปั่นลงมา ร่วงลงมาแล้ว3ตัว แล้วคุณก็ดูดิ ช่องที่เหลือก็ลุ้นเอา แล้วก็มาตั้งแต่ช่องแรกเลย ของจริงมันใช่เหรอ บางคนลุ้นตั้ง 4 ช่อง พอช่องที่ 5 นะครับ เลยไปก็มี เกือบถึงก็มี มันเป็นอย่างนี้จริงๆ มันแปลกนะครับ แล้วพอตัวกินมันลงมาก็มีแต่ตัวแพงๆ ของจริงมันใช่เหรอ จ่าย 0.1 เท่านั้นแหละ ตัวคูณอาจจะได้เพียบ แต่จำนวนเงินน่ะน้อยนะครับ แล้วผมก็ถามส้มว่ารู้สึกยังไงบ้าง ส้มก็บอกว่าเครียดแล้วก็เสียใจ คิดว่ามันเป็นของตายแล้วแสนกว่าบาท กะจะโม้ได้เลย คุณลองคิดดูดิ เหลือ 0 บาทเนี่ย แถมยังต้องเสียเงิน 200 ไปอีก อย่างน้อยได้ 200 ติดปลายนวมมาก็ยังดีนะครับ ว่ากันไปครับ ให้กำลังใจกันไป ผมเองก็ได้แนะนำกับส้มนะครับ บอกว่าไม่ต้องเติมเล่นแล้ว เลิกเถอะ การพนันน่ะ เล่นไปนานๆยังไงก็ต้องหมด สมมติถ้าเราได้ 160,000 เนี่ย ไอ้เงิน 160,000 เนี่ย เราไม่ได้เอามาทำอะไรหรอก เราก็มีความคิดว่าอยากเอาเงินไปซื้อทอง สมมติถ้าเราซื้อทองจริงๆอ่ะ เดี๋ยววันหนึ่งเราก็ต้องได้ขาย ทุกคนว่าจริงไหม หรือซื้อมอเตอร์ไซค์เราก็ต้องเอาเล่มไปจำอยู่ดี แล้วถ้ายิ่งเก็บเงินไว้มันก็ยิ่งง่ายนะครับ ทุกอย่างมันก็อยู่ที่เรา แต่ถ้าใจเราอยากเล่นยังมีความโลภอยู่ มันก็พร้อมที่จะกลับไปทุกเมื่อนะครับ แล้วก็หมดเงินในบัญชีทุกครั้ง 160,000 มันก็เหมือน 16,000 บาทนี่แหละ ไม่ได้เยอะนะครับ ยิ่งถ้าคุณเล่นพนันด้วยเนี่ย แป๊บเดียวจริงๆ เพราะมันกินออนไลน์ เราเป็นคนทำงาน ทำงานไม่ได้ออนไลน์นะครับ กว่าจะผ่านไปแต่ละชั่วโมง จนครบ 8 ชั่วโมงแล้วต่อ OT อีก เหนื่อยนะครับ บางคนก็ทำงานแบบแบกๆหามๆ บางคนก็นั่งใช้ความคิด แต่ทุกอย่างมันก็ไปตามเวลาของมัน แต่ถ้าเล่นพนันเนี่ย เวลาเป็นวิเร็วมาก มันทำให้ใจเราเร็วนะครับ แล้วเราก็ร้อนในวันที่คุณหมด ในวันที่คุณโดนมันกิน มันก็ไม่แปลกนะครับ คือมันไม่ balance กัน มันไม่เป็นไปตามความจริงนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องอยู่กับความจริง ความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย เพราะว่าการพนันไม่เคยทำให้ชีวิตใครดีขึ้น ย้ำเตือนบ่อยมากนะครับ โอเคนั้นผมต้องขอจบเรื่องราวของน้องส้มไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผม สวัสดีครับ